ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับ ผลฮานอยมื้อวานเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางมื้อนี้เบิ่งผลฮานอยมื้อวานกันก่อนเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยเลข ในตารางหลุดเด้อจ้าเด้อ บ่มีจักคู่เนาะจ้าเนาะเลขในตารางบ่มีจักคู่ หลุดนะคะ มาแค่เลขเด่น แล้วก็ท่านใดที่รูดแปดมื้อวาน ก็ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ แปดมาอยู่แปดศูนย์ แต่ว่าเลขในตารางหลุดเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่วิ่งเก้าก็ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เก้าหนึ่งเก้ามารอบ ปกติเนาะจ้ะเนาะจะได้แค่เลขวิ่งกับรูดเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อถ้าบ่อยากพลาดคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับแนวทาง ทางช่องแอดมินเนาะจ้าเนาะสำหรับทางช่องแอดมิน จะมีแนวทางเลขฮานอยเด้อจ้าเด้อแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ มีทุกวันนะคะ มีมาลงไห้ซุมือเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นำเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดทุกคลิปที่แอดมินได้นำมาลงไห้เนาะจ้าเนาะ กะอย่าลืมเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางเลขฮานอยแอดมินนำมาลงให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ ก่อนทุกท่าน จะนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ้าเนาะ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อจ้าเด้อ เล่นแค่พอสนุกสนานเนาะจ้าเนาะห้าบาทสิบบาทนะคะเนาะ ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า ตอนนี้สำหรับท่านใดจะสั่งครีม ครีมทาฝ้านะคะ สั่งเข้ามาได้เลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับครีมทาฝ้า ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี เก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสำหรับครีมทาฝ้าสำหรับท่านใดสนใจ จะเอา ราคาไปขายต่อเนาะจ้ะเนาะ แอดมินมีราคาตัวแทนเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าต้องสั่ง สิบชุดขึ้นไปเด้อจ้ะเด้อ สำหรับครีมนะคะ ถ้าสั่ง สิบชุดขึ้นไปนะคะ จะได้ราคาส่งนะจ๊ะเนาะ ชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อจ้ะเด้อ แอดมินส่งฟรีคือกันเนาะจ้ะเนาะ ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งฟรี ขั้นต่ำสิบชุดเด้อจ้ะเด้อ สำหรับราคาตัวแทนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสำหรับท่านใดสั่งหนึ่งชุดสองชุดกะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้ะเด้อ แอดมินก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางคือกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับสบู่ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มาเด้อจ้ะเด้อ รอก่อนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่จะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยวันนี้นะคะ ประจำวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขในตารางนะคะ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสองแปดนะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งเด้อจ้าเด้อ ศูนย์และหนึ่งนะคะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งแปดนะคะ ชุดเด่นนะคะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ หกเจ็ด หกสอง หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด และ สองแปด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขทางช่องแอดมินเนาะจ้ะเนาะมีมือเขามือหลุดเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าสำหรับมือว่านนี่เลขในตารางหลุดเนาะจ้ะเนาะมาแค่เด่นเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเลขในตารางหลุดนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเด้อจ้าเด้อ เป็นแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ แอดมินหนูน้อยเน้นให้สุรอบเด้อจ้าเด้อ เน้นให้ทุกรอบนะคะ แต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ ได้รอบแรกแล้วให้หยุดเด้อท่านผู้ชมเด้อหยุดให้เป็นเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้เนาะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ